วันนี้ทำกับข้าวแบบเยอะเลยจ้าเพื่อนๆ อันนี้หมูกรอบ อันนี้ไก่อบ อันนี้เป็ดอบ อันนี้เป็ดอบ อันนี้ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู ต้มซีอิ๊วดำ อันนี้ผัดหมี่หุ้นแล้วก็ทอดเนื้อสับหมูบะหวน เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนละไหว้ ต้องทำนู่นทำนี่ ไหว้ ไหว้ ทำเองเลยจ้า ฝีมือล้วนๆ เลยจ้า ไก่อบ เป็ดอบ หมูกรอบ แล้วขาหมู ขาหมูต้มซีอิ๊ว ขาหมูต้ม ต้มขาหมูรสเปรี้ยวหวาน แบบนี้แหละจ้า มาจ้าเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกัน